สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลจอยนะคะ ที่เต็นท์รถดีเดย์นะคะ วันนี้ จะมาบอกอ การเตรียมตัวนะคะ ลูกค้าในการยื่นเอกสารกับไฟแนนซ์ในการยื่นกู้รถของแต่ละคันแต่ละอาชีพนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสด อันนี้ง่ายแน่นอนแค่ใช้แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบเท่านั้น แล้วก็เงินสดเนาะแค่นี้ไม่ยากเลย แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ไม่สะดวกใช้เงินสดอ่าอยากได้เป็นจัดไฟแนนซ์ เราก็มี แต่ละอาชีพเนี่ยเขาจะใช้เอกสารแตกต่างกันไปเนาะเริ่มที่ง่ายสุดเลยก็คือเป็นพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานบริษัทจะมี สลิปเงินเดือนอยู่แล้วเนาะหรือไม่ก็ใช้เป็นใบรับรองเงินเดือนก็ได้ค่ะ ใช้ควบคู่กับ statement เดินบัญชีย้อนหลังหกเดือนนะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ถ้าเกิดว่ารายได้น้อยอ่าก็สามารถเอาคนกู้ร่วมได้นะคะ คนกู้ร่วมก็จะใช้เป็นคนในครอบครัวหรือสายเลือดเดียวกันได้นะคะ เป็นพ่อแม่หรือว่าสามีภรรยาจดทะเบียน หรือว่าเป็นบุตรก็ได้นะคะ แล้วก็อาชีพที่สองนะคะ อาชีพที่สองก็คือค้าขาย ค้าขายนี่อาอาจจะต้องเดินบัญชีเยอะหน่อย เอกสารที่ใช้นะคะก็คือหนึ่งเลย statement เดินบัญชี ย้อนหลังหกเดือน หมุนเวียนให้ได้เยอะๆไม่จำเป็นต้องนอนบัญชีนะคะ ลูกค้าหมุนเวียนให้ได้เยอะๆใช้หกเดือนล่าสุดนะคะ แล้วก็มีหน้าร้านให้ตรวจสอบ แล้วก็สัญญาเช่าร้าน แล้วก็พวกใบเสร็จซื้อของเนาะแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ถ้าแนะนำสำหรับพนักงานเอ้ยสำหรับอาชีพค้าขาย เน้นว่าขอคนค้ำสักหนึ่งคน อันนี้จะผ่านง่ายเลย แต่ถ้าไม่มีคนค้ำก็ลองดูนะคะ ลูกค้าอันนี้ลองยื่นได้ แล้วอาชีพที่สามก็คือ ส่วนมากจะเป็นรับเหมาเราจะเจอบ่อยรับเหมา รับเหมานี่ก็ ใช้เอกสารสัญญารับเหมา แล้วก็ statement เดินบัญชีย้อนหลังหกเดือนทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็พวกใบเสร็จซื้อของนะคะ ลูกค้า แล้วก็ ขอคนค้ำหนึ่งคนเหมือนกัน ถือว่าเป็นอาชีพอิสระนะพอๆกับค้าขายเลย แต่สามารถออกได้เหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็มีอาชีพอะไรอีก อ่าอีกอาชีพหนึ่งที่เราเจอบ่อยเหมือนกันนะคะ อีกอาชีพหนึ่งก็คือเกษตรกรค่ะเกษตรกรเราเจอบ่อย เกษตรกรออกไม่ยากนะลูกค้าคิดว่าออกยาก เกษตรกรนี่จะใช้อ่า สำเนาโฉนดที่ดิน จะเป็นที่ของเราเองหรือว่าเป็นที่เช่าก็ได้ ถ้าเป็นที่เช่า ก็ใช้สัญญาเช่านะคะ ลูกค้าแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็หลักๆเลยคือ statement เดินหมุนเวียนบัญชี ถ้ามีถ้ามีใบจดทะเบียนเกษตรกร อันนี้จะดีมากนะคะผ่านง่ายเลย แล้วก็ถ้าไม่มีเครดิตแนะนำให้หาคนค้ำหนึ่งคน อันนี้จะง่ายง่ายมากเหมือนกันนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ อาจจะมี อาชีพอะไรอีกล่ะ อาจจะเป็นลูกจ้างอ่ะลูกจ้างรายวัน ลูกจ้างรายวัน ลูกจ้างรายวันนะคะ ก็มี
One eternity.
ลูกจ้างรายวันก็มีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ สัญญาจ้าง หรือไม่ก็เป็นใบรับรองเงินเดือนจากผู้จ้างนะคะ ว่าเรารับเงินเดือนเป็นแบบไหนเป็นรายวันเป็นหรือว่าเป็นเดือนเป็นวิคนะคะให้เขาแจกแจงรายละเอียดมา แล้วเราก็เดี๋ยวให้ทีมงานไปตรวจสอบนะคะ ถ้าตรวจสอบได้ก็คือผ่านได้เหมือนกัน นะคะ อ่าแต่ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะคะ มันจะมีปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสนใจหรือว่าอยากออกรถกับเรา แต่ว่าไม่ไม่ได้อยู่ในอาชีพที่เราพูดไปนะคะ สามารถอ่าเดี๋ยวเราจะฝากเบอร์ไว้ในท้ายคลิปนะคะ สามารถโทรสอบถามโดยตรงได้เลยนะคะ เรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษานะคะ อ่าสำหรับอ่าคลิปนี้นะคะ เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับการออกรถนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีความรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ